ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาอยู่กับโอช่างประดิษฐ์อีกแล้วนะครับ ก็นี่นะครับที่ว่าจะวางแผงนะ ตอนนี้ช่างกำลังหยอดกาวนะครับนี่ ช่างกำลังหยอดกาวนะครับ วันนี้เรายังไม่ได้หยอดกาวนะครับ ดูนะครับ เนี่ยเป็นรูนี้นะ เราก็ได้เป่าฝุ่นเป่าอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราไม่เป่านะครับ เพื่อว่ากาวเรามันจะไม่ติดกับปูนนะครับ เนี่ย FC ดูสภาพหัวผมดิ เนี่ย แข็งเป็นขี้เลยนะ เนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ย นี่นะครับ ทุกชั้นนะครับ ตั้งแต่ 2 3 4 5 6 เลยนะครับ นี่ก็ลงตั้งแต่ชั้น 2 นะ นี่ก็สุดหมดแล้วนะครับ เราจะติดเฉพาะอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราไม่ติดนะครับ ป้องกันคนนะครับ เวลาเดินลงมาแล้วสะดุดนะครับ สะดุดลงมาเดี๋ยวเผื่อหัวมุดตกกระจกไปนะครับ กระทงกระแทกนะครับ อันตรายนะครับ ก็ขนาดนี้นะครับ ผมก็ได้นำเพลาไปยึดตัวบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดินขึ้นเดินลงมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ใครว่าไม่เหนื่อยนะ เดินบ่อยๆ จนถึงชั้น 6 อยู่นี่เขามาตรฐานนะครับ โรงเรียนเนี่ย ทางดับเพลิง ห้องบันไดหนีไฟนะฮะนี่ โอ้ย เนี่ย ที่เขาทำอย่างเงี้ย ที่เขาจะใส่ราวตรงเนี้ย แค่นี้นะ เนี่ย ป้องกันปีเตอร์เดินลงมาเนี่ย เผื่อคุณสะดุดปุ๊บ หัวคุณดีลงไปเนี่ย คุณพลาดได้นะครับ เพราะว่ากระจกเนี่ย มันไม่ได้ช่วยป้องกันคนตกนะ คนจะตกมันก็ร่วงลงไปเลยนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ